โยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GawGaBa ครับ อาทิตย์นี้ครับก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะไปเล่นรอบ final กันนะครับ วันนี้ครับก็จะมาอัปเดตอันดับแล้วก็ไฮไลท์เกมของทีมกองแก๊งในลีกไทยแบบเก็บแต้มอาทิตย์สุดท้ายกันสักหน่อยครับผม หลังจากอาทิตย์ก่อนหน้านี้ครับทีมเรามีอยู่ สิบเก้า คะแนนนะครับอยู่อันดับ สี่ และนำทีมอย่างอันดับ ห้า อย่างฮาวเนี่ยอยู่ที่ สาม คะแนนครับแต่ round difference ของฮาวเนี่ยดีกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยอาทิตย์นี้ทีมกองแกงต้องการ หนึ่ง คะแนนเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อการันตีอันดับ สี่ นั่นเองครับ และอาทิตย์นี้ครับทีมเราจะต้องไปเจอกับทีมซูพิเลียครับ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์เกมกันพร้อมๆกันเลยครับผม
ค่อนข้างที่จะนานนะ
ครับเอ้าแล้วป่าเหมือนจะเหมือนจะปาอะไรไม่รู้แต่ว่าติดไฟฟ้าของเพื่อนครับเมื่อกี้นี้เอาที่พังโล่แล้วครับ
เอาครับ เห็นหนึ่งครับในซ้ายครับเอโซติก แฟดมาเต็มหน้าเลยครับอะดรีนาลีนเซิร์ชจะเข้าเลยหรือเปล่าครับซูเปเรีย
เอาฮะ
เบียร์ดีล็อกขวาครับ
โอ้แต่ว่า ลูกซองครับ
ถ้าระยะนี้เนี่ยลูกซองของกองแกงน่าจะได้ทำงานครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เอาแล้วนี่ครับเอาแล้วไปสองเลยครับโอ้แล้วก็ตัดคืนมาแล้วครับใช่ครับเคอรี่ครับตัด ไอ ดี เอฟ ซี มาแต่ว่า ไอ ดี เอฟ ซี ไปตัดฟิกูเรเอ็กซ์โซติกได้ครับโอ้ตัดตัวโล่ได้แบบนี้ครับค่อนข้าง
คุ้มเลยครับ
คุ้มมากๆครับ
เอาเลยครับเหลือสามต่อสี่ครับแล้วด้วยสไตล์ของซูเปอร์เรียทำให้เหลือเวลาในการเล่นไม่เยอะแล้วครับ
ใช่ครับเจ้าวินเซนต์มาเล่นด้านหลังครับแต่ว่าโอ้โห
โอ้โหเบียร์ดีล้มลงไปแล้วเรียบร้อยกากาบ้าซ้ำหายไปเลยครับ โอ้โหป่าสู้มาตรงนี้ครับวินเซนต์และด้านทางด้านกิจเจไปโอ้โหแต่ไม่ไหวอะด้านหลังครับ
โอ้แต่ว่าโดนจาก ใช่ครับ โดนอเวจีครับไหลขึ้นมาจากตรงบริเวณฝั่งของอีสแตร์ครับนี่ขึ้นมาพอดีแต่ timing
นี่อะ
ที่กำลังวัดกันหน้าออฟฟิศเลยครับไม่ได้เดินเข้าไปพอดีครับโอ้โห
โอ้โห เฟอรี่กด search ให้ครับเราเราโอ้โห timing จัดๆครับดันไปถอน scope พอดีครับเมื่อกี้ แล้วไม่รู้ด้วยครับว่าเหมือนจะมาทางซ้ายเอ้าโอ้ยเกือบเหมือนกันครับ
เอ้า โอ้โห
โอ้ ไอ ดี เอฟ ซี ครับ
timing ไม่ดีครับวันนี้วินเซนต์ครับ
ใช่ครับเก็บได้เป็น double kill สองรอบต่อเนื่องเลยนะครับทางด้าน ไอ ดี เอฟ ซี
ใช่โดนตัดฟรีแบบนี้เล่นลำบากเลยครับคุณเวียครับ บี อาร์ ดี ครับจะไหลขึ้นมาจากตรง main stair แทนแล้วตรงนี้ม้วนมาลูกซองอีกแล้วกากาบ้ายิงฟิวเร่ไปได้
โอ้โห
double kill ครับและเรียบร้อยครับโอ้โหบอกว่า
โอ้โห หมดจดครับ
แต่กากาบ้าอีกแล้วลูกซอง double kill เลยครับ เอาแล้วโอ้โห
โอ้โห แล้วเปิดตรงนี้เห็นตำแหน่งแน่นอนแล้วโอ้โห
อ้าวแล้วฟันเลยครับไก่เฮียยังเล่นเพลินอยู่ครับ โอ้เคาะ barricade เข้ามาตีตรงๆเลยครับ
หลวงคองูเห่ากันเลยทีเดียวครับตรงนี้
จะบอกนะฟิกเรจะวิ่งเข้าไปวางห้องน้ำหรือเปล่าครับ
เอาแล้วสโมคครับ จุดควันครับ
แต่พอในสายตายงงกันหมดเลยฮะดูฮะ รีบกลับมาครับตรงฝั่งของ
โอ้โห แล้วเอา
อ้าวแล้วนี่คือวินเซนต์เคยคือมันหนึ่งครับ
แผ่นทับที่เลยตรงนี้แล้วโซติก double kill ครับเหลือแค่สองตัวเท่านั้นครับ
โอ้แล้วได้สองครับ
โอ้ยอาจจะยากเลยครับสำหรับราวนี้ของกองแกง
เอาแล้วโอ้โหแลกกันไปครับ
เหลือหนึ่งต่อสามครับเวจี
โอ้ตีข้างบนมันยากเกินไปฮะเอ็กทางฝั่งซูเปอร์เรียมาตีข้างล่างแล้วนี่เอ้าแล้วเพลินแบบนี้ก็โดนเลยครับหนึ่งสองครับโอ้เบียร์ดีครับไม่เห็นจริงๆเหรอฮะเวจีมาถึงนี่เลยครับ
โอ้โห เอาเลยครับ ยังมีโอกาสครับยี่สิบวิสุดท้ายแต่ตอนนี้ต้องเข้าครับเวจี หาอยู่ครับ
แล้วโดนเห็นด้วยครับเมื่อกี้
โอ้โห
โดนเยอะมากอ้าวโห
น่าจะยากครับ
ต้องบอกว่าไก่เฮียเพลินไปหน่อยฮะเล่นกล้องครับ
เพิ่น เพิ่นจัดเลย นะ
โอ้นี่ไม้อะไรเต็ม อย่างตอนนี้นะเอ้านี่ครับโอ้โหได้เนเฉยครับเนี่ยตอนนี้น่าจะหาคนไปห้อยซันวิสักคนหนึ่งนะผมว่านี่ครับ
เอาเนี่ยจากเคอรี่ครับ
อ่าแบกเปิดห้องเล็กเลยครับตรงฝั่งนี้ครับกระสุนเยอะแล้วเบียร์ดีเจ็บหนักแต่ไม่ตายครับแต่เบียร์ดีไปตัดไก่เฮียได้ครับโอ้โหสามสี่ครับและนี่ครับเดินไล่จากตรงบริเวณอาร์ไคมาแต่วินเซนต์โดนกิจเจตัดขึ้นมากันเลยสามสาม เอาครับ อเดลีนเซิร์เข้าไปครับตรงนี้
โอ้ ค่อยๆเช็คครับทางฝั่ง บี อาร์ ดี เข้ามาเลือดเหลือน้อยนิดแต่เดลิเซิร์ฟจะช่วยโอ้โหแล้วเทรดได้เอาแล้วเคอรี่ยิงเพื่อน
เอาแล้วที่เจอก่อนเอาหัวจะแลกกันไปครับ เอาแล้วโอ้โหเคอรี่ไปเก็บเบียร์ดีเฉยครับ
โอ้ ยังได้มาตรงนี้กันแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับไปตัดเพื่อนกันเองครับถ้าไปยืนซ้อนลายจังหวะยิงกันเองครับ
กาวกาบ้า ขึ้นมาเก้าคิวเลยครับทางด้านของกาวกาบ้า
เนี่ยได้อีกแล้วแกว่าเปลี่ยนปืนบ้างครับรอบนี้แล้วนี่ครับเรียบร้อยครับ
ยังไม่ทันเปลี่ยนฝั่งเลยจะกดไปสิบแล้วนะ
อืม
ต้องระวังครับตรงนี้
โอ้ติดฮับวอลครับไม่เห็นครับ
โอ้แต่บริเวณนี้อันตรายเลยครับ
โอ้ โล่งจัดๆแล้วไม่มีไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ทาง
พอแล้ว
หมู่บ้านจัดสรรนะ
ไม่ต้องเจาะแล้ว
โอ้
<laughs> ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
เดินมาที่ขาติดเลยหล่นลงมา
ข้อเท้าติดอยู่ใน
เออ
ซีกเหล็กแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้รับจ้างทุบบ้านเนี่ยปเวจี
ไม่เหลือพื้น ไม่เหลือพื้นให้ยืนแล้วครับ อ้าวแล้วนี่กับบ้าตัดได้สติกได้ก่อนครับตัวแรกครับตัดได้สวยครับ
เอา เกมบุกเนี่ยครับกองแกงครับ หาทางหาแผลเจอนี่เขาไหลเลยครับ
ใช่ฮะ
ไอ ดี เอฟ ซี
อ้าวตอนนี้เป็นเคอรี่ครับ
เอาเดินเข้ามาโดนเคอรี่ตัดครับ น่าจะล็อกรอไว้อยู่แล้วครับ
น่าจะพยายามไหลเนียนเข้ามาครับเมื่อสักครู่
เคอรี่ครับกลับเข้าซ้ายมาครับ
อู้แล้วกลับเนียนๆกลับได้ด้วยครับ
อยู่หลังวอลแคนชิลเมื่อกี้ครับแล้วเคอรี่ เช็ค กาวกาบ้าครับค่อยๆเข้ามาครับด้านหน้ามีลวดด้วยครับ
เอาฮะ เอาแล้วโอ้ยสะบัดสวยมากครับแกกาบ้าครับวินเซนต์
โอ้โห ฟิกใส่ช็อตนี้แล้วเขา
เพลินไปหน่อยครับ ฟิกูเรสตัดแกกาบ้าขึ้นมาเหมือนกันสามสามครับสิบเอ็ดวินาทีแล้วเคอรี่ตัดอเวจีไปตรงนี้เทเข้ามาด้านหลังสองคนครับฝั่งทางด้านของอาร์คลายแล้วพยายามจะ ล็อกไว้ตรงนี้กีเจไปตกกีเจได้ไปแล้วตรงนี้พยายามสะบัดมาแรกคือมันหนึ่งหนึ่งครับ
ไม่ทันครับ
หนึ่งวินาทีท้ายไม่พอครับ โอ้อยู่แค่ตรงนี้เองครับ
โหน่าเสียดายครับ
เอาครับสี่สี่ครับยังตีเสมออยู่ครับมาตึงกันเกมสุดท้ายครับ
โอ้โหหนาจัดเลย Signal Disruptor
เอาแล้วครับยิงทิ้งไปอีกหนึ่งอันมาตอนนี้ครับเหลือเวลาหนึ่งนาทีกว่าๆตรงนี้เสียงไนโนเซมันจะพุ่งขึ้นมาเมื่อกี้แต่ไม่มีใครอยู่แล้วครับแล้วนี่ไก่เฮียตัดเอ็กซ์โลติกได้เดือสามสามแล้วครับ
โอ้โห
โอ้เกมสูสีจริงๆครับวันนี้ครับมันมากๆครับ
ดูเดือดนะ
ใช่ครับ
คือเล่นด้วยสภาวะไร้แรงกดดันทั้งคู่ครับ
ใช่ครับคืออันดับก็ไม่ต้องกลัวเสียแต่ว่านี่แกบ้าตัดเคอรี่ได้อีกหนึ่งครับ เอาละสามสองก็เหลือแค่ด้านล่างครับ บี อาร์ ดี กับฟิกูเรสสองคนครับเป็นคู่หูมิวสโมกด้วยครับ เอส เอ็ม จี สิบเอ็ดทั้งคู่ครับ ต้องดูว่าใครจะเร็วกว่าครับช็อตนี้ฮะเราพยายามสแปมสกุลไม่คิดทางฝั่งของ บี อาร์ ดี
ครับ สี่สิบวินาทีครับของกองแกง ยังมีทางด้าน Toxic Grenade อยู่ครับต้องระวัง
โอ้แล้วโดนยิงมาที่โอ้เจ็บแต่ไม่ตายครับ
โอ้ ย ไก่เฮียครับ
เจอแล้วครับ
นี่ครับ เห็นเต็มๆครับ โอ้โหนี่ครับยี่สิบวิซื้อเวลา
เอาแล้วไก่เฮียลงไปเอาตรงนี้ครับไก่เฮียได้ไก่โอ้แล้วแรกไปได้สองคนครับฟิกูเรสกับไก่กับ บี อาร์ ดี ครับ
เหลือกากาบ้าคนเดียวครับ
เอาแล้วถ้าคลัชได้จะขึ้นห้าก่อนครับทางฝั่งแกวกบ้าครับ
โอ้โหไม่ง่ายเลยครับ โอ้แล้วด้วยระยะนี้ด้วยครับ เข้ามาครับปาดขวาก่อนแล้วได้ไปหนึ่งตัวเป็นฟิกูเระแล้วนี่ครับโดนสแนปออกมาเช็ค บี อาร์ ดีบี
เอาเอาตัวโอ้โห
อาร์ ดีลูกสองเรียบร้อยครับโอ้โห
เกือบจะได้ครับแกวกบ้าครับแต่เป็น บี อาร์ ดี ลูกสองใกล้กว่าระยะนี้ครับ
ระยะมันบังคับจริงๆครับ นี่ครับโอ้โห
โอ้โหนิดเดียวครับ
พีไฟซ้ายไปก่อนเนี่ยไหลลงอีสแตร์ไม่มาครับ
อาจจะเจาะเช็คครับยังฮะ
โอ้โห
เอากิจเจได้เคอรี่มาอีกหนึ่งคนครับห้าสามครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมของกองแก๊งได้ไม่ยากแล้วครับตอนนี้ตัวเล่นนำอยู่เยอะครับ
ครับ ผัดกันเล่นจริงๆนะคู่นี้นะครับ
โอ้โดนปิงรัวๆเลยครับอย่างนี้เล่นยากเลยครับ เอาฮะ แฟลชนำเข้าไปแล้วฟิกูเรสตัดกิจเจขึ้นมาเหลือสี่สามครับตรงนี้แล้วด้านบนโดนเปิดขุดเจาะหามาโอ้โห
โอ้โหปวก
ไม่มีที่ให้หลบแล้วเอ้าเลยนี่ไก่เฮียได้ฟิกูเรสมาอีกหนึ่งครับสี่ต่อสองแบบนี้ครับหนึ่งนาทีกว่ามีเวลาแล้วไก่เฮียได้เบียร์ดีไปเดี๋ยวไม่คิวของไก่เฮียแบบนี้เหลือคนเดียวแล้วเรียบร้อยครับกองแก๊งตีเสมอ
ปวกนี่อายเลยครับ
ห้าห้า ครับ ไม่จบ
โอ้ รอบกันได้กากาบ้ารอบบุกได้ไก่เฮียเนี่ยแหละครับ
ใช่ฮะ แต่แกบ้านนี้ก็มาจังหวะดีมา timing ดีครับย่อพอดีครับสายย่ออีกแล้วนะ
อ่าได้อยู่ครับ
แกกาบ้าครับมาต่อครับไหลขึ้นบัสมาตรงนี้จะขึ้น โอ้ยเนี่ยมันหน้าต่างแซนด์วิชครับเอ้า แล้วไม่ใส่หัวเพื่อนเฉยแล้วกิจเจครับ โอ้จังหวะจะ snap peek fire ดูแล้วไก่เฮียมานั่งมาเดินผ่านพอดีครับเข้าต้นคอเลยครับโอ้แล้วเต็มต้นคอเลยประเด็น
ดีไม่เป็นกากาบ้านะถ้ากากาบ้าเนี่ยสกัดดาวรุ่งเนี่ย
โอ้ โอ้
โอ
วิ่งไหน้ไม่วิ่งมาวิ่งตัดหน้าตัดหลังก็ไม่ได้นะ
ใช่
ไม่รู้ว่าความผิดพลาดที่จะทำให้ทางฝั่งของซูเปอร์ขึ้น match point หรือเปล่าครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ คุม site ได้เยอะมากๆ แล้วกีเจไหนมาปืนโผล่แล้วฟรีเลยแล้วเก็บฟิกูเรไปกีเจแล้วตอนนี้มา
โอ้โห
double kill ไหมโอ้โหเราเป็นแก้วกับบ้านที่ได้เคอรี่มาตอนนี้กำลังจะ plant defuser แล้วครับเอาเลยสิครับเกโอ้โหนี่เวจีแม่นมากๆ headshot เก็บบีอาร์ดีไปครับ สามหนึ่ง แบบนี้ขึ้น match point แน่นอนครับ ส่วนทางฝั่งของ X อีกต้อง หนึ่ง สาม ต้องเฮ้ยเราไม่ไหวอยู่ดีครับเอาแล้วครับ match point กับกองแกงครับภาพป่าอาจจะไม่คว่ำครับแบบนี้ครับ
คุมไซไม่อยู่ครับซูเปเรีย
โอ้แล้วดูครับพอคือเพื่อนเห็นก่อนนะเรารีบบอกปุ๊บนี่ยิงกันไม่พักเลยฮะ
กิจเจเข้ามาใส่สองเลยครับ
แย่งเพื่อน
ค่อยๆเช็คไปโอ้โหลึกเลยครับ
แน่นซ้ายครับรอบนี้ครับ ใช่อ่ะ เอาครับ
ไม่มีตัวไล่สายด้วยครับกองแกง
แล้วเปิดหลังเวิร์กช็อปแทนครับ เอาแล้วเคอรี่จากน้ำโอ้โหแล้วยิงไม่ตายครับ
เปิดได้ครับโอ้ แต่ว่าได้ทางด้านของกิจเจไปครับ
เอาแล้วสิครับ
โอ้มีโอกาสสูงครับที่จะจบด้วยการเสมอกัน หกหก แล้วแบบนี้ครับจะไม่มีใครทายถูกแน่ๆเลยครับ
ใช่อะ
โอ้โห
อาจจะมีแต่เราจะไม่เห็นหรือเปล่าไม่ดูนะโอ้แต่ไก่เฮียเจ็บหนักเลย
ถ้าทายถูกคนนั้นก็น่าจะได้เลยครับ
ใช่อะแต่ไก่เฮียตอนนี้เจ็บหนักมากๆครับ
<laughs> ครับ อาเวจิ
โอ้เพื่อนขวางเพื่อนขวางฮะเอาฮะ
เอาจริงถ้าเกิดเขาไม่ไปลั่นหัวกันเนี่ย
ไม่คนละตากันแล้ว
อ่าแต่ชนะแต่ตาที่ลั่นหัวเขาชนะอยู่ใช่ไหมอ่า
โอ้โห ใช่ฮะ คุณคุณจำผิดตาหรือเปล่าตอนนี้สแลปเข้าไปเลยเอาโดนอีกหนึ่งคนนะโอ้โหยากละครับสองต่อห้าครับแล้วโอ้โห
<laughs> โอ้แล้วล้มครับอาเวจิ โอ้โหฟิโกเล่ครับดับเบิลคิว
ดับเบิลคิวฟิโกเลครับอย่างนี้น่าจะจบเสมอเรียบร้อยเป็นฟอเรสต์ลาของซูพิเรียครับส่งท้ายเกมสุดท้ายได้ดีครับซูพิเรียครับก็ได้มาอีกสามแต้มครับขยับขึ้นไปที่สิบเอ็ดชั่วคราวครับส่วนทางฝั่งของกองแกงก็ไม่น่ามีปัญหาครับจบอันดับที่สี่ในซีซั่นนี้แน่นอนแล้วครับ
ไม่แพ้ครับ เสมอครับคุณ
ใช่ครับผมก็
แต้มเดียว
เออก็ไม่ก็ก็ใช่ไม่ได้เป็นไงหมายถึงว่าไม่ไม่ก็คืออันดับไม่ลงแน่นอนแล้วนะฮะก็สำหรับทางฝั่งของกองเชียร์กองแกงครับไปลุ้นกันต่อนะครับในวันที่เก้าครับสำหรับรอบเพลย์ออฟนะครับตั้งแต่ช่วงเวลา
<laughs> อ่าอ่า ครับ ครับ
สิบโมงเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามทีมอย่างทีมฟอร์มแรงหน้าใหม่นะจะไปลุ้นว่าเขาจะจบอันดับที่เท่าไหร่ในซีซั่นนี้นะครับผมในส่วนของรอบเพลย์ออฟนั่นเองครับกับทีมกองแกงนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผมก็น่าจะติดตามเพจแกวกระบ้าได้ด้วยอ่ะก็ผมรู้จักแน่ๆคือคนนะที่เหลือผมไม่แน่ใจว่าช่องทางไหน
ครับ
แล้วก็จบเกมนะครับเสมอกันไปอย่างสุดมันนะครับด้วยสกอร์ หกต่อ หก แบ่งกันไปคนละ หนึ่ง แต้มทำให้ตอนนี้ครับทีมกองแกงมี ยี่สิบ คะแนน แล้วก็ได้อันดับ สี่ แบบแน่นอนแล้วนะครับ ส่วนผลคู่อื่นๆนะครับคิวเฟิร์มชนะยูนิคเจ็ดต่อหนึ่ง และซาเวียสปอร์ตชนะแอสแท็บโอเมก้าเจ็ดต่อหนึ่ง ครับผม ส่วนผลของอีกวันหนึ่งนะครับ ยังบัตรชนะไดโวอีสปอร์ตเจ็ดต่อสามครับ ดี วี Predator ชนะ สองร้อย ดีกรีไป เจ็ดต่อสอง และ a t t a c Esport ชนะ How ไป เจ็ดต่อสาม ครับ และทำให้ตารางคะแนนของลีกนะครับ คิวคอนเฟิร์มเป็นแชมป์ลีกไปครับ โดยมี สามสิบเอ็ด แต้มชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง นะครับ ตามด้วยอันดับ สอง อย่างยังบัตรครับมี ยี่สิบแปด แต้ม และอันดับ สาม อย่างซาเวียอีสปอร์ตมี ยี่สิบเจ็ด แต้มครับผม ส่วนอันดับ สี่ นะครับก็คือทีมกองแกงนะครับมี ยี่สิบ แต้ม อันดับ ห้า เป็นฮาวนะครับ ตามด้วยอันดับ หก และ เจ็ด เป็นไดโวอีสปอร์ตแล้วก็ a t t a c Esport นะครับ และอันดับ แปด เป็นยูนิคครับ ส่วนทีมที่จะต้องตกไปเล่นรอบออนไลน์ qualify ก็มี สองร้อย ดีกรีนะครับ ดี วี Predator a t t a c Omega และ Superior ครับ ครับก็เป็นทั้งหมดของอาทิตย์สุดท้ายก่อนที่จะไปเล่นรอบ final ในวันที่ เก้า นี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์ทีมกองแก๊งด้วยนะครับ และอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันนะ ครับผม
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.